ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับทางสภาพัฒน์นะครับก็หรือสสชก็ได้ออกมานะครับว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสภาพัฒน์ออกมาบอกแล้วเศรษฐกิจไทยโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีอยู่สองคนนะนายกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยคือวิกฤตแต่นะครับทางคุณศิริกัญญาถามว่าวิกฤตจริงเหรอ ซึ่งแน่นอนครับสสชก็มาบอกว่ายังไม่ได้วิกฤตอะไรเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเติบโตช้าและนะครับโอกาสแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าก็คงที่จะต้องอย่างที่บอกว่าเอาข้อมูลออกมาและให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจดีกว่าว่าวันนี้ประเทศเนี่ยเกิดวิกฤตจนต้องกู้เงินเพื่อเสียดอกเบี้ยแล้วเอามาแจกแล้วบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจหรือเราใช้วิธีแบบไม่ต้องกู้เงินแล้วสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันโตขึ้นมาได้ อย่างไหนจะดีกว่าซึ่งแน่นอนครับคุณศิริกัญญาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับ จี ดี พี ไตรมาสสามเนี่ยโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิกฤตหรือยังนะครับคงต้องย้ำอีกครั้งว่าเราจะไม่ต้องมาเถียง